นี้นะคะก็จะเป็น ไดร์เป่าผมที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบลมแรงๆมาก ใช้เวลาน้อยมากในการเป่านะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย เพราะตัวนี้นะคะเป็นรุ่น อี เอช เอ็น อี หก แปดสิบหก นะคะ เค แอล เนาะตัวนี้ดีไซน์ออกมาสวยมากอืม อันนี้ตัว body ก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านปลายตัวปากไดร์นะเขาก็จะแบบว่าขลิบเป็นสีทองออก rose gold นะคะ ดีไซน์แบบว่าดูหรูนะคะ แล้วก็ตัวนี้กินไฟเพียงแค่ สองพันสามร้อย วัตต์ค่ะ แต่ว่าแรงลมออกมาเท่ากับ สองพันห้าร้อย วัตต์นะคะ คนไหนที่แบบว่าอยากได้ลมแรงๆ เป่า แรงๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ อืม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น อี เอช เอ็น อี แปดสิบหก เค แอล นะคะ มีระบบไอออนด้วย เวลาเป่าผมเยอะๆนะ ตัวไอออนนี้ก็จะไปเคลือบเกล็ดผม ให้ผมเราไม่ชี้ฟูลดไฟฟ้าสถิตในเส้นผมนะคะ แล้วก็ทำให้เพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมเราด้วย และตัวนี้ดีอีกอย่างหนึ่งนะ คนไหนที่แบบว่า เอ่อ แยกไม่ค่อยออกว่า เวลาใช้งานต้องสับสวิตช์เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไม่ค่อยชอบตรงนี้ ตัวนี้เราออกแบบมาให้ลูกค้าสามารถล็อก ปุ่ม ในการแบบว่าเพิ่มระดับอุณหภูมิให้อัตโนมัติเลยนี่เลยลูกค้าสามารถแยกได้เลยนะคะว่าอันไหนลมร้อนอันไหนลมเย็น อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานได้เลย แล้วตัวนี้ดีเพิ่มอีกอย่างนึงคือตัวนี้เขามีปุ่ม แบบว่าปุ่มเทอร์โบ เพิ่มความแรงให้กับลม ได้ด้วยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กดตัวนี้นะมันจะเป็นลมแรงเทอร์โบออกมานะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถจิ้มได้เลยนะคะ น้องอยู่ที่ตะกร้าที่หนึ่งนะ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ในไลฟ์นี้เราเหลือเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองจ้า สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะสำหรับไดร์เป่าผมที่แบบว่าลมแรงมาก กินไฟน้อยด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เลย อี เอช เอ็น อี แปดสิบหก นะคะ กินไฟ สองพันสามร้อย วัตต์ค่ะ แต่ว่าแรงลมเท่ากับ สองพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้เลยดีไซน์สวยๆ เอาคูปองมาแล้วจ้า คูปองมาแล้วจ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ คูปองจะส่งฟรีก็มีนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกเก็บได้เลยนะ หรือว่าคนไหนที่แบบว่า เก็บหมดเลยก็ได้ เออ เก็บหมดเลย แล้วเวลาเราจิ้มสินค้าเข้าไปนะคะ เขาก็จะเลือก เอ่อ โค้ดที่ เขาจะแนะนำโค้ดให้เราเลยว่าอันไหนที่แบบว่าคุ้มค่าที่สุด อันนี้คือดีอย่างนะคะ ใน TikTok เขาจะแบบว่าเลือกโค้ดให้เราเลย ว่าอันไหนคุ้มค่าที่สุดนะ คนไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถเข้าไปดูสินค้าในตะกร้าก่อนได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้โค้ดออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้จากปกติลดแล้วเหลือสองสี่สี่เก้าใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ลดลงไปอีกค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทจ้า ตอนนี้ตะกร้าที่หนึ่งเลยนะ ราคาลดลงไปอีกแล้วจากเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ สินค้ารับประกันถึงสองปีนะ ตัวนี้เลย และตัวนี้เขาก็จะมีปากไดร์มาให้ด้วยนะคะ สามชิ้นด้วยกันนะ ก็จะมีตัวเป่าเทอร์โบ ตัวเซตทรง แล้วก็เป็น เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ดัดผมมาด้วย ตัวนั้นเขาจะมีให้สามหัวเลยนะคะ สามารถเลือก ใช้งานได้เลย มีสามแบบให้เลือกเลย ลูกค้าสนใจจิ้มได้เลยนะจ๊ะ ตะกร้าที่หนึ่งนะ อี เอช เอ็น อี แปดสิบหก เค แอล นะคะ ตัวนี้เลย ระบบไอออนเนาะ นี่ อ่ะ ตัวต่อไปเลยจ้า ตัวต่อไป หนูรู้สึกว่าร้อนไหม
ฝากกดติดตามร้านค้า
และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้าน Sinsiamplus นะคะ